สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสายดารานะครับ ตะวันฉาย พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ล่าสุดนี้เจ้าตัวมีโปรแกรมแล้วนะครับ โดยจะชกในรายการศึก ONE ลุมพินี 126 นะครับ กับหลิวเหมิงหยางนะครับ นักชกจากจีนนะครับ คู่นี้จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ในวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 นะครับ ณ สนามมวยลุมพินีนะครับ ก็เรียกได้ว่าไฟต์นี้นี่ตะวันฉายก็ต้องการเรียกความมั่นใจนะครับ และก็อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับ ในเส้นทางของกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ แต่คู่ชกนะครับ เจ้าหลิวเหมิงหยางนี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะ 2 ไฟต์ในรายการ ONE นี่ก็มีชนะคะแนนนะครับ มาซากิ โนอิรินะครับ วันนั้นนี่ถือว่าพลิกล็อกเลยก็ว่าได้นะครับ มาซากิ โนอิรินี่ชนะตะวันฉายนะครับ แต่เขาแพ้ให้กับหลิวเหมิงหยางนะครับ และไฟต์ล่าสุดนี่ของหลิวนะครับ ก็แพ้คะแนนให้กับโมฮัมหมัด เซียซารานีนะครับ ก็ถือว่าคู่นี้นะครับ ตะวันฉายและหลิวนี่มาเจอกันนี่ดูว่าใครนะครับจะน็อกใครนะครับ ตะวันฉายจะมีโอกาสนะครับ ที่จะขึ้นไปชิงบัลลังก์เข็มขัดแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งตามเขาหวังหรือเปล่านะครับ เขาต้องผ่านไฟต์นี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ เราก็มาดูการฟิตซ้อมการเตรียมตัวของตะวันฉายนะครับ ก่อนที่จะชกนะครับ ดูว่าเขาฟิตแค่ไหนนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแม่นกติกาแค่ไหน มีอาวุธอะไรมาเสริมกันบ้างนะครับ ในไฟต์นี้เราก็มาดูกันเลยครับ
หายไป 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 เฮ้ย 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 มือ
เราก็ได้ดูการฟิตซ้อมของตะวันฉายแล้วนะครับ ก็รอดูวันชกนะครับ วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 นี้นะครับ ระหว่างตะวันฉายและหลิวเหมิงหยางนะครับ ใครจะน็อกใครนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับ เช็คผลการแข่งขัน ตารางการแข่งขัน ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @py24 ฝากไว้ด้วยครับ